สวัสดีครับก็อยู่กับช่องบาร์เซอร์ Channel วันนี้ผมก็จะมาวาดรูปนะครับ เป็นรูปของไททันเอเลน ก็คลิปนี้ผมวาด อัดไว้ก่อนนะ แล้วก็ผมมาพากย์ทีหลังก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนตรง anatomy อะไรใช่ พูดผิดสักอย่างเนี่ย เออช่างมัน ก็ anatomy นะครับ เป็นโครงร่างนะ เราอย่าสนใจมันเลยนะครับ วาดไปเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วมาคลิปว่าไททันเอเลนนะครับ เป็นร่างที่กำลังแบบกลายร่างนะ กำลังแปลงร่างเลยนะครับ ก็ ถ้าใครอยากวาดตามก็วาดได้นะครับผม นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ผมแค่มาพากย์เฉยๆ แล้วให้ดูความสวยของมันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอพากย์จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปรับชมกันต่อเลย